สวัสดียามเย็นเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่อุไรเบญจรงค์นะครับ อยู่ที่ดอนไก่ดีจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ครับที่นี่ก็จะมีโฮมสเตย์ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโฮมสเตย์นะฮะ ข้างบนก็จะเป็นบ้านพักนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นห้องอาหารนะครับ แล้วก็มี ห้องปฐมพยาบาลด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่จะมาพักที่นี่ก็สอบถามรายละเอียดได้นะฮะ ก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดราชการ ก็สามารถมาติดต่อสอบถาม แล้วก็เข้าพักที่นี่ได้นะครับ ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ
นะฮะ มันจะอยู่ในรัศมีของตรงรัศมีประมาณ60 กิโลนี่นะฮะ นั้นจะกระจายกันอยู่ในรอบๆกระทุ่มแบนนะฮะนั้นแต่ที่นี่คือเป็นจุดรวมใหญ่นะฮะสินค้าที่สำเร็จแล้วเนี่ยก็จะมาอยู่ที่นี่เป็นส่วนมากนะฮะแต่ก็ตามรายทางแล้วคุณก็ที่ผ่านมาก็คุณจะเห็นว่ามันก็มี นะนั่นคือเป็นเครือข่ายเดียวกันหมดนะฮะนั้นแต่ละที่ก็จะมี ลักษณะที่แตกต่างกันนะฮะเรื่องของ ผลิตภัณฑ์นะครับผลิตภัณฑ์เราจะมีหลากหลายมากนะครับ แล้วก็นั่นคือ ที่มาของ เบญจรงค์นะฮะนั่นคือเป็นเรื่องของวิกฤตก็คือเริ่มมาจากวิกฤตนะครับนั้นพวกเราอาจจะยังไม่เคยเจอวิกฤตนะฮะพวกเรา ยังใช้เงินพ่อแม่อยู่นะฮะ ที่เราต้องคิดตอนเนี้ยเรากำลังอยู่ในช่วงวิกฤตนะฮะพวกคุณ มีกิจการนะคุณจะรู้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงของวิกฤต เราเจอวิกฤตโควิด2 ปีนะฮะ2 ปีจะ3 ปีแล้วนะฮะนี่เรากำลังเจอวิกฤตสงคราม ยูเครนรัสเซีย แล้วต่อไปอีกเราจะเจอวิกฤตทางด้านการเงินอีก นั้นให้พวกเราเตรียมตัวกันไว้ตรงนั้นด้วยนะฮะพวกเราจะเรียนจบแล้วนะผมก็อยากให้พวกเราเนี่ย หาความรู้แล้วก็หาประสบการณ์นะฮะตรงนี้ที่ต่อยอดได้ก็ช่วยกันต่อยอดตรงนี้ไปนะครับ
เป็นภูมิปัญญาสูงสุดเลย
ตรงนี้เป็นภูมิปัญญาที่เราไม่ได้ปิดกั้นนะฮะนั้นเราถ้าพวกเราสามารถที่จะใช้ตรงนี้เป็นประโยชน์ได้ก็ ผมขอแนะนำให้พวกเรา นะฮะปรับตัวให้เต็มที่นะฮะมันมีอะไรก็ถามได้นะครับ
งั้นเดี๋ยวก็พาเราพาไปดู คือตอนนี้จะเหลืออีกประมาณหลังบ้านพี่อุไรเนี่ย
มี
จะมีช่างเขียนลายทำงานอยู่แต่ละบ้านบางทีเขาเลิกแล้ว ตอนนี้ยัง
ยังครับยัง
คือรอกันอยู่ก็นึกว่าจะไม่มากันแล้วนะ เอาเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวหนูก็
ดูได้นะ
ดูกันก่อนนะเพราะเดี๋ยวก็เดิน บ้านอรันดาบ้านแดงบ้านหนูเล็กแล้วก็ไปขึ้นรถบัสบ้านที่อยู่ซอย6กลับ
นี่นะครับ เรากำลังเดินเข้าไปดูเครื่องเบญจรงค์นะครับ
มึงไปทำท่านี้เลยเออทำท่านี้
ในนี้มีบ้านอยู่ด้วยนะครับ
นะฮะ อันนี้เขาก็จะ เรื่องของการลงสีนะฮะ ในขั้นตอนนี้ ยังแก้ไขได้นะฮะสีไหนไม่พอใจหรือมันลบแล้วมันนั่นได้เนี่ยขั้นตอนนี้เราสามารถที่จะแก้ไขได้นะฮะ อันนี้คือการ ลงสี นะครับ นั้นอันนี้พื้นเขียวพื้นขาวนี่คือเป็นเนื้อกระเบื้องนะฮะเรียกว่าเนื้อกระเบื้อง อันนี้จะมาในชุมชนของเรานะฮะชุมชนของเราเป็นคนทำนี้
ก็ทำได้สวยมากเลยนะครับ
นะครับ
คนที่ทำผมว่าเขาก็ต้องมีสมาธิอย่างสูงเลยนะฮะ
นะฮะ แล้วก็จะมีพวกจานด้วยนะฮะจานพวกนี้ก็
ต้องใช้สมาธิขั้นสูงเลยนะครับ
เราก็จะ ซื้อมาบางทีเราก็จะซื้อมานะฮะอย่างเงี้ยของยี่ห้อพัตรานะฮะอันนี้คือเราต่อยอดจากของเขาจริงงานที่เป็นมาตรฐานนะฮะ ยี่ห้อพัตรายี่ห้อของ พอร์เซเลนพัตราแล้วก็ ไชน่าโบนนะฮะมีโบนก็มีนะฮะนั้นมันจะของมาตรฐานที่เราเอามาเขียนนะฮะเขียนลงสีมันก็จะได้มูลค่าเพิ่มขึ้นมาทีเลย
อเมริกาเป็นประเทศที่ผลิตทองคำได้เยอะสุดแต่ว่าเราเลือกใช้ทองของเยอรมันเพราะว่ามีค่าไมครอนของทองที่หนาแน่นกว่า
นะฮะลองทองที่เป็นปื้นๆใหญ่ๆอะไรเงี้ย แล้วก็เอาไปเผาที่อุณหภูมิ800องศาประมาณ4 ชั่วโมง
สีฝุ่นครับมาเป็นผงแป้งนึกหลับตานึกเป็นผงแป้งอะครับ
เผาเหมือนกันฮะ
กิโลละ15,000มันจะมีแค่เนี้ย15,000ที่เห็นนี่คือมาจากมุมโลกนะ
อ๋ออันนี้เขาเผามาแล้วครับคือเราจะเผาที่อุณหภูมิต่ำกว่า
สีเนี้ยมาจากทุกมุมโลกไทยทำได้เหมือนกันแต่ว่า
คือตัวชิ้นงานเนี่ย มันจะเผาที่อุณหภูมิ 1,280นะฮะชิ้นงาน
ทำแล้วสีออกจะเพี้ยน ถ้าสีชมพูเนี่ย
ดั้งเดิมเนี่ยนะฮะ
เราเลือกใช้ของประเทศญี่ปุ่นสีชมพูกับสีม่วงนะ
นั้นพอเราอบสีเนี่ยสูงที่ 800
เราเลือกใช้ของญี่ปุ่นปั้นของหลังเนี่ยก็อยู่ข้างหลังเราเป็นโรงงานปั้นเลย แต่ว่าโรงงานปั้นพวกนี้จะมาอยู่รอบๆหมู่บ้านเราเยอะเพราะว่าเขาปั้นของป้อนให้เรา
ครับเขาก็บอกว่า กว่าจะได้เครื่องเบญจรงค์อันหนึ่งนะครับ ต้องใช้เวลานานถึง 5 วันเลยนะครับ กว่าจะทำได้งานมันก็ต้องค่อยๆเดินนะฮะเพราะว่าถ้ารีบทำหรือว่าทำสวยๆงานมันก็จะเพี้ยนจะเละไปเลยนะครับ ฉะนั้นคนที่มาทำต้องมีสมาธิเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ต้องมีใจจดจ่อนะครับ สามารถนั่งทำงานได้นิ่งๆนานๆนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะฮะเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ลำโพงเขาเรียกว่าลำโพง มาในลำโพงนะ
เขาใช้เวลาทำวันหนึ่งนี่เป็นวันเลยนะฮะ คนที่ทำเขาต้องมีความชำนาญ มีความประณีต และที่สำคัญก็ต้องมีสมาธิ มีใจจดจ่ออยู่กับงานนะครับ งานถึงจะออกมาสวยแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิด ไม่จดจ่อหรือว่าไม่มีสมาธินะครับ หรือว่า รีบๆทำนะฮะ งานก็จะออกมาแบบเละหรือว่าเพี้ยนไปเลยนะครับ
ลายคือลายนะฮะลายธรรมดา เป็นเอกลักษณ์ที่นี่เลยของนี้เลย ลายนักเรียน ครับผม นั้นลองดูนะฮะแต่ละบ้านมันจะมันมีอะไรที่มันจะแตกต่างกัน
บ้านปาราดา
บ้านละ
ก็จะเป็นลายนกยูงที่โดดเด่น
อันนี้จะเป็นอันนี้นะคะ
นะฮะ
test ให้ดูของลำโพง
ลำโพง
ตัวขยายเสียงของเสียงมือถือนะ แต่พอวางลงไปแล้ว
เนี่ยดัง
เป็นที่วาง
อันนี้ก็คือที่ไว้สำหรับวางโทรศัพท์ได้นะฮะก็
ดูได้ครับผมดูได้เลยฮะ
อันนี้นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่
เขาขายที่นี่เลยฮะไม่ขายนะ
ต้องใช้ชีวิตในช่วงนี้จริงๆเพราะว่าต้องเรียนออนไลน์เนื่องจากอยู่ในสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ถ้าวางนะครับเวลาเราเปิดเพลงหรือว่า
ไปก็มี
เราฟังข่าวอะไรพวกนี้เราวางลงไปนะครับ เสียงมันก็จะดังขึ้นเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเสียงสะท้อนเพราะว่ามันมีปองออกมาจากที่นี้นะครับมันก็เลยเป็นการสะท้อนเสียงนะฮะเสียงมันก็เลยดังขึ้นนะครับ
สนใจดูก็แกะได้
มัน ลักษณะมันถึงเลยคล้ายลำโพงไงครับ
ใช่แต่ต้องเป็น
ก็เจอกิ้งกือด้วยนะครับเนี่ยฮะกิ้งกือ
เรา คนทำอะไร
แมวพันธุ์เปอร์เซียฮะนี่ น่ารักนะฮะ
มันเหลวไหม
ครับสำหรับอันนี้นะครับก็คือแผนที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็คือ ตรงนี้ก็คือตลาดมหาชัยนะครับก็คือผมจะอธิบายว่ารถไฟสองเส้นนี้ไม่ได้เชื่อมกันนะฮะ ก็คือ เวลาคุณนั่งรถไฟมาจากสถานีวงเวียนใหญ่นะครับคุณต้องมาลงที่สถานีมหาชัยนะครับแล้วก็ต้องนั่งเรือข้ามฟากข้ามแม่น้ำท่าจีนไปที่สถานีบ้านแหลมถึงจะนั่งรถไฟต่อไปที่สถานีแม่กลองได้นะครับ ก็คือเส้นนี้นะฮะก็คือรถไฟที่วิ่งมาจากกรุงเทพสถานีวงเวียนใหญ่นะครับแล้วก็ซีกนี้นะครับก็จะวิ่งไปแม่กลองนะฮะจากสถานีบ้านแหลมนะครับ
ไหน มาเลยลูกมาเดี๋ยวถามให้น้ำแดงไหน
อ๋อนี่มีราคาติดครับ
ดูเลยลูกไม่แพงเท่าไหร่หรอกมันเป็นลายคำเห็นไหม
ก็ตรงนี้ก็มีทั้ง ที่เพิ่งทำเสร็จแล้วก็มีที่วางขายด้วยนะครับ
คุณครูเคยซื้อฝากแม่เหมือนกัน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ
โกรธไงที่ใส่กระดูก
อ๋อ อ๋อที่ใส่กระดูก ผู้เสียชีวิตผู้วายชน
ใช่
อ๋อ อันนี้ก็คือโกศนะครับที่ใส่กระดูกผู้เสียชีวิตหรือผู้วายชนนะฮะหรือบรรพบุรุษนะครับ ตรงนี้มีลานน้ำพุด้วยนะครับ อันนี้เป็นชุดเลยนะครับ ชุดหนึ่งน่าจะหลายร้อยหลายพันอยู่นะครับ ชุดนี้ก็ประมาณ 3,800 นะครับประมาณหลายพันเหมือนกันนะฮะ
ทำอยู่ในโรงงานเสถียรภาพซึ่งเป็นโรงงานเซรามิกทีนี้เหมือนที่คุณลุงเขาบอกว่าเกิดวิกฤตการณ์คือ
ตรงนี้เป็นแก้วกาแฟนะครับ ชุดหนึ่งก็300 บาทนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นแก้วกาแฟเหมือนกันนะฮะแต่ลักษณะดีหน่อยนะฮะชุดละ390 บาทนะครับ ครับอันนี้เราก็มาถึงโซนสุดท้ายแล้วนะครับไฮไลท์ก็คือปิ่นโตอันนี้นะครับ เรานึกถึงสมัยก่อนนะฮะสมัยประมาณ รัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 ได้นะฮะถ้าเราย้อนกลับไปดูหนังไทยนะครับ เราก็จะเห็น คนที่รับใช้นะฮะหิ้วข้าวด้วยหินปิ่นโตนี้นะครับ ไปให้เจ้านายรับประทานนะครับหิ้วข้าวหิ้วสำรับนะครับ หรือว่าบางครั้งบ้านคนรวยนะครับเขาก็จะให้เด็กลูกของเขาหิ้วปิ่นโตอันนี้นะฮะไปกินข้าวที่โรงเรียนก็มีนะครับ
หนังสือแจ้งว่าเดี๋ยวก็กลับเลยเนาะ ก็คือออกทางนี้เลยใช่ไหมคะหลังนี้หลังสุดท้ายแล้ว ออกไปนี่ซ้ายมือเลยบ้านจะก่อนซอยใหญ่ อ๋อเขาเข้ามารอแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นชุดนะครับ น่าจะ
ข้างหลังยังมี
เกือบหมื่นนะครับ ดูทรงแล้วนะฮะชุดนี้
ไม่ได้หรอ
ก็พระเทพก็เคยเสด็จมาที่นี่ด้วยนะครับ
สุพรรณมีของผ้าไหมก็มี บอกพ่อบอกแม่เวลาปีใหม่ก็แจกของขวัญแจก
ทางนี้เลยเนาะ
ก็ช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาลปีใหม่นะฮะหรือว่าเทศกาลอะไรก็แล้วแต่ที่เรา อยากจะ เลี้ยงนะฮะก็สามารถมาซื้อของที่นี่ไปจับฉลากได้นะครับ หรือว่าซื้อของไปให้ผู้ใหญ่ที่เคารพรักนับถือนะครับ เพราะว่า ผมคิดว่าก็มีผู้ใหญ่บางคนที่ชอบนะครับ สำหรับบ้านเครื่องเบญจรงค์นะครับ ผมก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากนะครับ สวัสดีครับ